ลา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  ลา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  ลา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  มารวมร้องเพลงกอไก่ กอไก่ตื่นออกไข่แต่เช้า ขอไข่ในเล้ามีลูกน้อย ขอขวดใส่น้ำดื่มได้บ่อยบ่อยขอควายออกไปไถนา ขอคนตื่นทำงานแต่เช้า ขอระฆังเสียงดังก้องมา งองูมีพิษร้ายหัวใจกล้าจอจานเอาไว้ใส่อาหาร ลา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  มารวมร้องเพลงกอไก่ชอชิงเสียงไพเราะจัด
แล้วแต่ทำเป็นเพื่อนค่ะ สู้สู้ซารีฟีสู้สู้ โอ้เร็วเร็ว พี่บาอย่าจับนะ เดี๋ยวให้เพื่อนทำเสร็จก่อน โอ้เยอะจัง อ่าอารอฟากับอัสระอ่าเร็วสองคนนี้ซียุซียุอ่ะเร็วหนึ่งเร็วเร็วสองเร็วสามเร็วสี่เร็วห้า โอ้โหเป่าแรงแรงเอาเป่าแรงแรง นั่งครับนั่งครับไม่เห็นครูถ่ายรูปไม่เห็น อันสู้สู้ไก่ยิงสู้สู้อ่ะเร็วเป่าแรงแรงเป่าแรงแรงให้ใหญ่ดิ้งอย่าและดิ้ง อ่ะเร็ว อย่างงี้ เอาเร็วเอาเร็ว
Baru-baru. Nak besar.
ซีอยู่ซีอยู่เป่า อ่า เอาเร็วหนูใส่พุดดิ้งใหญ่แล้วหนู เยอะแล้วเอา
Mula mula. Besar besar. Oh, besar besar.